มิจฉาวนิชชา คือการค้าขายไม่ชอบธรรม5อย่าง 1. ขายเครื่องประหาร 2. ค้าขายมนุษย์ 3. ค้าขายสัตว์เป็นสำหรับฆ่าเพื่อเป็นอาหาร 4. ค้าขายน้ำเมา 5. ค้าขายยาพิษ การค้าขาย5อย่างนี้เป็นข้อห้ามอุบาสกไม่ให้ประกอบ เพราะเป็นการค้าขายอันผิดคือไม่ชอบไม่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมเรียกว่ามิจฉาวนิชชา เพราะการค้าขาย5อย่างมีค้าขายเครื่องประหารเป็นต้น เป็นการค้าขายที่อำนวยปาณาติบาต อำนวยย้อมจิตคนให้เสีย จึงห้ามไม่ให้อุบาสกทำการค้าขาย อุบาสกเป็นผู้ถือพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะ และสมาทานศีลเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นแล้ว ก็ต้องประกอบอาชีพที่ไม่เกี่ยวกับการเบียดเบียนผู้อื่นด้วยจึงจะถูกต้อง สมบัติของอุบาสก5ประการ 1. ประกอบด้วยศรัทธา 2. มีศีลบริสุทธิ์ 3. ไม่ถือมงคลตื่นข่าว คือเชื่อกรรมไม่เชื่อมงคล 4. ไม่แสวงหาเขตบุญนอกพุทธศาสนา 5. บำเพ็ญบุญแต่ในพุทธศาสนา อุบาสกพึงตั้งอยู่ในสมบัติ5ประการ และเว้นจากวิบัติ5ประการ ซึ่งวิปริตจากสมบัติได้แก่การประพฤติดังนี้ คือ 1. ไม่มีศรัทธา 2. เป็นผู้ทุศีล 3. ถือมงคลตื่นข่าว คือเชื่อถือมงคลไม่เชื่อกรรม 4. แสวงหาเขตบุญนอกพุทธศาสนา 5. ไม่บำเพ็ญบุญในพุทธศาสนา